ก็ เรามาต่อกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ กำลังมันเลยนะครับวิดีโอเต็มนะครับเราต้องรีบลบบางคลิปออกนะครับเราจะทำการบันทึกกันนะครับ ถือว่าช่วงนี้เป็น เป็นคลิปที่สองนะครับในการรับรถ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ ท่านเป็น คนจากจังหวัด บ้านโป่งราชบุรีนะครับอำเภอบ้านโป่งนะครับ ก็ ตอนนี้เราได้เปลี่ยนนะครับได้เปลี่ยนมา เป็น เจ้าของรถขับเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอาการกันเลยนะครับว่า เอ่อ ถือว่าเป็นการค้นหาความจริงกันเลยนะครับว่าใน ขณะที่ตัวผมนั้นขับเองนะครับและก็ กลับมาเป็นเจ้าของขับเองนะครับสัมผัสแรกเช่นเดียวกันนะครับ เราจะมาดูว่าในฐานะของเจ้าของรถขับกับตัวผมขับนะครับ จะรู้สึกแตกต่างอย่างไรและมีคอมเมนต์ตรงกันหรือไม่นะครับและก็ท่านเจ้าของรถนั้นสามารถที่จะปรับตัว เอ่อเข้ามาในแนวทางเดียวกับ ผู้คิดค้นได้หรือไม่นะครับ ฉะนั้นแล้วด้วยการ ส่งมอบรถทุกครั้งนะครับเราจะ ถาม เจ้าของรถนะครับว่า ท่านจะเลือกอะไรระหว่างการปรับตัวเข้าหารถ กับ รถปรับหาเข้าตัวเจ้าของนะครับก็สามารถทำได้สองแนวนะครับ เพราะแน่นอนรถคันนี้ถูกเปลี่ยนนิสัยไปแล้วนะครับ เปลี่ยนเครื่องเคาอะไรนะครับเรียกว่าแรงม้าแรงบิดอะไรทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดแล้วนะครับฉะนั้นแล้ว แน่นอน ถ้าเจ้าของรถต้องเป็นผู้เลือกอย่างแน่นอนว่า จะปรับเข้าหารถ หรือเอาใจรถหรือจะให้รถกลับมาเอาใจเจ้าของนะครับ แน่นอนครับสองภาพนี้แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับถ้าเราปรับไปเอาใจเจ้าของแน่นอนเรื่องความประหยัดนั้นจะลดน้อยลงนะครับ แต่ถ้าเกิดเจ้าของรถนั้นปรับเข้าสู่ระบบนะครับ ผลประโยชน์นั้นก็คือซื้อร้อยบาทได้ร้อยบาทนะครับ ถ้า รถปรับเข้าหาตัวเจ้าของร้อยบาทซื้อร้อยบาทอาจจะเหลือแค่เก้าสิบหรือแปดสิบก็เป็นได้นะครับ เป็นไงครับอุปสรรคในการขับ ของผมแก้ได้ทุกอาการนะครับ <laughs> ให้เลือกเอานะครับ
ไม่มีปัญหา
เอ่
ถ้า
อ
ถ้าได้ระดับนี้ผมว่าก็โอเค
อ่าโอเคตรงนี้มีอาการนิดหน่อยนะครับผมปรับให้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมจะยังยังไม่ปรับอะไรเลยนะครับ
ครับ
อลองดูนะครับเป็นไงครับ นิ่มขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
อ่าสมมติสมมติขึ้น
เห็นไหมครับ ทุกอาการอยู่ที่ปลายนิ้วสัมผัส
อืม
ฉะนั้นต้องเข้าใจว่าเทคโนโลยี ของระบบ ที เอฟ ซี นั้นสามารถที่จะเอาใจเจ้าของได้ ทุกอาการนะครับ เพราะฉะนั้น ในระบบ ngv tfc แปด นั้นนะครับ เราถือว่ามีความฉลาด สูงสุดนะครับ สูงสุดซึ่ง ซึ่งถึงแม้ว่าในรุ่น